เอา ก่อนอื่นขอ ทักทายสบายดี เจริญสุขเจริญพร มื้อนี้ตรงกับวันอาทิตย์ วันที่ยี่สิบสาม เดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบสอง ถือว่าทำสายกลาง เออสายกลางสโน กำลังลงมาอีกรอบสอง มันมาอีกแล้วพี่น้อง งวดก่อนยังบ่ทันเปื่อย งวดนี้มันมา ถือว่าหนักสุดในรอบหลายปี เออ ในรัฐโอไฮโอ ถือว่าหนักสุดเนาะ เพียงหัวเข่าพี่น้องอืม มีโอกาสได้มาอัดคลิป หรือว่ามาถ่าย ให้พี่ให้น้องเฮาเลย ติดตามเบิ่งบรรยากาศ เออ ตอนนี้กำลัง กำลังตกลงมาใหญ่ๆใหญ่ๆแต่ว่าสวยงาม เฮาเบิ่งในต้นไม้ต้นหยังนี่ มันตกมาแล้วมันค้างในงาไม้ งาม อ่า สนัดพี่น้องเออหนักสุดในหลายในรอบหลายปี โอ้ บ่แม่นน้อยๆสนัดเลย เออ มันตกลงมาใส่งาไม้สีสีงาม ใส่เสื้อหนา สามตัวสี่ตัว สวยงามตกลงมาใส่งาไม้ ถ่ายให้พี่ให้น้องเฮา รับเบิ่งรับชมเนาะ ก็อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องทางช่อง YouTube ให้พระอาจารย์ได้ทำ หรือว่าได้อัดคลิป บ่แม่นน้อยๆพี่น้องผู้ที่เพียงหัวเข่า สนัด เออ กดไลค์กดแชร์ให้เนาะอันนี้เป็นคลิป คลิปให้พี่ให้น้องเฮาเลย เบิ่ง กำลังตกมันตกมาอีกแล้วพี่น้อง คิดว่าคือสิยังหลาย สิมาหลายงวดอยู่ตามเบิ่งนี่ ปกติแล้วก็แต่ละปีนี่เดือนสิบเอ็ดออกพรรษานี่เพิ่นตกแต่เด้ แต่ว่าปีนี้เพิ่นตกช้า บ่คิดว่าเพิ่นสิตก เออ <laughs> โอ้ ย่าง ย่างท่ามกลาง สโน พระพุทธรูปพระพุทธรูปกับหัวขาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยตก ตกท่วมพระพุทธรูปวะล่ะ โอ้ย แล้วว่าคักแถวนี้ จักใส่หัวบ่เห็นซ้ำ เออแต่ว่าท่านเปื่อยเลย ยังเห็นอ่า แขนเห็นขาเพิ่นอยู่นี่นี่ โอ้ยังเห็นอยู่ได้บ่เปื่อยง่ายเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหัวหัวหัวไปก่อนเลย
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ลงมาแต่แต่ถึงถึง เบิ่งเบิ่งพี่น้อง สนัด โอ้ยลงมาอยู่ใหญ่อยู่ใหญ่